สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเพื่อนซี้สี่ขาของผม เจ้าบราวนี่ ใช่แล้วครับ บราวนี่เป็นหมาพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ตัวใหญ่ ขนฟู น่ากอด วันนั้นผมกลับบ้านมาเหนื่อยๆ เปิดประตูเข้าไป บราวนี่ก็กระโดดใส่ ดีใจสุดๆ ส่ายหางดิกๆ ผม เป็นไงบ้างวันนี้ ซนหรือเปล่าเนี่ย บราวนี่ ผมหัวเราะ แล้วก็ล้มตัวลงนอนข้างๆ บราวนี่ มันเอาหัวมาซบ ผมลูบหัวมันเบาๆ ความเหนื่อยล้าหายไปหมดเลย ตอนเย็นผมออกไปวิ่ง บราวนี่ก็วิ่งตามไปด้วย กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ก่อนนอน ผมอ่านหนังสือให้มันฟัง มันก็จะนอนฟังอย่างตั้งใจ ถึงแม้จะไม่รู้เรื่องก็ตาม บราวนี่ไม่ใช่แค่หมา แต่มันคือเพื่อน คือครอบครัว ที่ทำให้ทุกวันของผมมีความสุขมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่า หมาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์จริงๆ ครับ